นี่คือร้านโจ๊กจักรพรรดิ เมืองทองธานีของลุงอ้วน ก็เป็นนักกินนักชิม และบอกเลยว่าร้านเขามีแต่เมนูน่ากินไม่ว่าจะเป็นโจ๊กหมูโจ๊กไก่โจ๊กปลาหรือจะเป็นโจ๊กเป่าฮื้อ และเขายังมีราดหน้ากับกระเพาะปลาชิ้นโตๆให้กินด้วย จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ที่นี่โจ๊กจักรพรรดิร้านลุงเองได้เจอนักชิมไฟแรงนะ
<laughs> ครับครับอ่ะให้ลุงอ้วนแนะนำเมนูหน่อยครับ
ครับ ผมขายอยู่สามอย่างโจ๊ก
อืม
ราดหน้ากระเพาะปลาแค่สามอย่างโจ๊กเนี่ยก็เริ่มกันหกสิบบาทมีโจ๊กหมูโจ๊กไก่โจ๊กปลาก็หนึ่งร้อยแล้วก็โจ๊กเป๋าฮื้อสี่ร้อยก็หกร้อย
ครับ อ๋อ อา เป็นหอยเป๋าฮื้อเหรอครับ
หอยเป๋าฮื้อหอยเป๋าฮื้อน้ำแดงมาจากฮ่องกง
อืม
นะราดหน้า
ครับ
นี่สูตรผมเองเจ็ดสิบบาทกระเพาะปลาหกสิบบาท
อันใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก
ของแท้แท้ฮะไม่ใช่ไม่ใช่กระเพาะผสมอะไรไม่ใช่เลย
อันนี้เกี๊ยว
เกี๊ยวนี่เป็นเกี๊ยวมหาชัยท่าฉลอม
ขออนุญาตครับ มันคือเกี๊ยวอะไรทำไมมัน
อ่า ปลาแท้ๆเป็นปลานะแต่แล้วไปอบลมร้อนนะ
อ๋อ ปกติเกี๊ยวปลาที่เราเห็นมันจะเป็นแบบเหมือนเราเขาต้มหรือไม่ก็นึ่ง
เอา อ่าอ่าอ่าแต่นี่อะไร
แต่อันเนี้ยเอามาทอด
อบ ทอดอันแต่ของเราใช้วิธีอบลมร้อนคือไม่ใช่น้ำมัน
อ๋อ เนี่ยเป็นชิ้นแบบนี้ เฮ้ย
ฮะ
ผมเพิ่งเคยเห็น
อันนี้อันนี้มาจากท่าฉลอมเป็นของมีชื่อที่ท่าฉลอมครับ
อ๋อ ครับ มาทุกคนขอลองชิมดูหน่อยละกัน อันดับแรกเอาโจ๊กก่อน เป็นโจ๊ก original ก่อนเลย โจ๊กหมู original ครับผม ราคาเริ่มต้น หกสิบ บาท อ่ะ ถ้วยเนี้ย หกสิบ บาท มีหมูอยู่ สี่ ชิ้นนะ ผมให้ยกให้ดูหมูก่อน หืม ตัวโจ๊กนี่เนียนนุ่มเลยอ่ะ หมูมีซ่อน หมูมีทั้งหมด ห้า ก้อนครับทุกคน ขออนุญาตชิมตัวโจ๊กเปล่าๆก่อน เราไม่ปรุงอะไรเลยนะ ไม่ต้องปรุง อืม ตัวโจ๊กนุ่มละมุนมากเลย แล้วเขาเหมือนเขาปรุงรสชาติแบบ เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอ่ะ กินเค็มกินอะไรใส่ซีอิ๊วใส่อะไรไปนิดหน่อย แต่สำหรับผมเนี่ยโอเคเลย โจ๊กมีความเนียนนุ่ม ได้ความหอมๆต้นหอมกับขิง อุ๊ย อันนี้คือดีเลย ตัวโจ๊กแบบนุ่มเนียนแบบละลายเลยอ่ะ คือเอาหลอดดูดก็ได้อ่ะ <laughs> อืม หมูเขาจะเป็นแบบคล้ายๆแบบหมูเด้ง ไม่ใช่หมูสับแล้วปั้นเป็นก้อนนะ มันจะมีความแบบเด้งๆ คล้ายๆลูกชิ้น แต่ไม่ถึงขั้นลูกชิ้น แต่ผมชอบตัวเนื้อโจ๊กมากเลย คือเนื้อโจ๊กมีความแบบ เนียนอะ อื้อหือ ถือว่าอร่อยเลย ขออีกทีดิ อ้าว หมูไปเลยสองก้อน อืม ตัวหมูมีความเค็มหวานกำลังดี เค็มๆหวานๆนิดๆ กินเข้ากับตัวโจ๊กมากเลย ถ้าใครไม่กินหมูเขามีโจ๊กไก่ด้วย นี่นี่นี่ให้ดู อันนี้เป็นตัวโจ๊กไก่นะครับผม คือไก่เขาจะเป็นแบบแนวแบบเป็นไก่เส้นๆ ไก่เนื้อนุ่มมาก เขาน่าจะใช้เนื้อส่วนสะโพก คิดว่านะ เพราะมันนุ่มเนียนละมุน ไม่ใช่แบบฝืดๆอ่ะ คือโจ๊กไก่กินได้อร่อยเลย อืม อันนี้เป็นโจ๊กปลาครับทุกคน สำหรับคนที่แบบ โอ้ เบื่อโจ๊กหมูโจ๊กไก่ นี่ นี่เป็นโจ๊กปลาครับ เป็นปลากระพงชิ้นใหญ่ๆเลยนะ อืมปกติไม่เคยกินโจ๊กปลาที่ไหนเหมือนกันนะก็กินก็เต็มที่ก็หมูไก่ตัวปลานุ่มไม่คาวหอมกินคู่กับโจ๊กอร่อยเลยเหมาะกับแบบว่าผู้ใหญ่กินน่าจะชอบอันนี้เพราะมันมีความหอมหอมปลาและนี้และนี้ add on มาเป็น ไข่เยี่ยวม้าอ่ะ ขอลองชิมไข่เยี่ยวม้าดูหน่อยไข่เยี่ยวม้าเยิ้มๆเลยนะ อืมไข่เยี่ยวม้ากับโจ๊กปลาอร่อยมากมันเข้ากันเนื้อมันเนียนนุ่มเป็นชามที่ละมุนมากกินง่ายแนะนำใครมาลองสั่งเป็นโจ๊กปลาดูผมแนะนำเลยดีมากและอันนี้ครับอันนี้คือที่สุดแห่งโจ๊กของร้านนี้แหละโจ๊กเป่าฮื้อน้ำแดงทุกคนหอยเป่าฮื้อเนี่ยได้มาเต็มๆนะสี่ตัวนี่ดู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  อืมโคตรน่ากินอะ แล้วเหมือนเขาเป็นสูตรแบบน้ำแดงใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องกินให้มีน้ำซอสแบบซึ่งในเนี้ยเขาก็ยังมีหมูใส่มานะแต่เหมือนเขา add on ตัวเป่าฮื้อเพิ่มมา ลองดู อืมนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้กินโจ๊กเป่าฮื้อซึ่งเนื้อเนี่ยนุ่มเด้งเออว่ะมันนุ่มละมุนคือด้วยความที่ตัวโจ๊กมันนุ่มละมุนอยู่แล้วแล้วมันมากินกับเป่าฮื้อที่มีความเด้งเด้งสู้ฟันนิดๆให้เราได้เคี้ยวมันเข้ากันนะตัวซอสน้ำแดงมันก็จะมีความแบบเค็มๆออกจีนๆแบบจีนเลยถ้าผมว่าถ้าใครบ้านไหนเชื้อสายจีนน่าจะชอบเลยรสชาติแบบจีนแท้ๆเลย อืมอุ้ยจานนี้ว้าวอ่ะและนี่ add on เพิ่มมาเป็น เห็ดหอม แนะนำถ้าใครสั่งค่ะ add on เพิ่มเห็ดมาด้วย มันเข้ากันมากเลยจริงเขาก็มีไข่อย่างอื่นนะแต่นี้เป็นไข่เยี่ยวม้าที่ผมรู้สึกว่ากินกับโจ๊กแล้วมัน มันเข้ากันมากเลยมันนุ่มละมุนมากเลย อืม <laughs> ผมแนะนำนะถ้าใครมากินเนี่ยเซตนี้เลยก็จะเป็นโจ๊กหมู add on เห็ดเพิ่มแล้วก็ไข่ซึ่งผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบกินไข่ และวิธีการกินที่นัวที่สุดก็คือไปเลย นี่ นี่ครับผมอ่ะคลุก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 ให้ไข่มันแบบว่าทั่วทั่วโจ๊กโอ้โหดูดิ สีแบบ สีเหลืองทอง อืมนุ่มละมุนมากอิจฉาคนแถวเมืองทองได้กินโจ๊กอร่อยๆแบบนี้บอกเลยโคตรดีผมกล้าพูดเลยผมสามารถมากินทุกเช้าได้อะรสชาตินี้เอาจริงและนี่คือราดหน้าสูตรลุงอ้วนนะครับผมขอลองชิมด้วยมันจะมีความหนึบๆนะซึ่งอันนี้ผมทิ้งไว้นานแล้วมันจะมีความแบบว่าคลายตัวนิดๆแต่ยังน่ากินอยู่ อืมน้ำราดดีมากเลยอุ้ยแล้วตัวเส้นเขาผัดตัวเส้นให้มันมีความหอมกระทะแบบหอมมากอุ้ยหากินยากนะราดหน้าที่มันจะมีความหอมกระทะขนาดเนี้ยหอมแบบหอมเลยตัวน้ำมีความแบบออกแบบจีนๆละมุนละมุนหมูที่เขาให้มาคือสองชิ้นนี้ ใหญ่กว่าฝ่ามืออ่ะโอ้โหใหญ่จริง กินยังไงวะเนี่ย <laughs> น่าจะอิ่มก็คำนี้แหละไป อืม อืมหืมหมูนุ่มมากแล้วเขามีการหมักแต่มีรสชาติที่แบบหวานๆกินเข้ากับตัวน้ำราดหน้าให้คะน้ามาเป็นต้นอย่างนี้นะเออคือแบบไม่ได้สับๆอะไรอย่างนี้นะแบบมีสามสี่ต้นอ่ะ อืมโหโคตรฟินตะกี้เห็นลุงอ้วนบอกนี่คือของกินเล่นนะครับผมจริงๆของกินเล่นในร้านมีเยอะนะปาท่องโก๋แต่วันนี้หมดไปแล้วนี่คือเกี๊ยวปลาทำให้มันกรอบอ่ะลองดูนะ มันจะเป็นยังไงไม่เคยเห็นไม่เคยกินแต่ดูแล้วมันน่ากิน อืมตัวแป้งอ่ะมันก็จะมีความกรอบๆแหละแต่ตัวเนื้อที่มันเป็นสีแดงๆที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นออกแบบเนื้อปลาคล้ายๆลูกชิ้นปลาระเบิดอ่ะมันจะมีความกลิ่นแบบปลาหอมๆอะไรอย่างนั้นเลยแต่ texture มันดีมากเลยนะด้านสีขาวๆเนี่ยจะกรอบๆตัวเนื้อปลาเนี่ยนุ่มๆและเนี้ยเป็นซอสพริกที่เอามากินคู่กันซอสพริกอร่อยมากกินคู่กับปลานี้คือดีเลย เนี่ย โห อืม อืมบอกเลยต้องสั่งและนี่ครับนี่คือกระเพาะปลาแท้ๆครับเขาบอกว่าเขาใช้กระเพาะปลากิโลละ พันแปดร้อย ถึง สองพัน แต่เราสามารถกินได้ในราคาถ้วยละหกสิบบาทขออนุญาตชิมน้ำก่อนนี่เป็นน้ำซุปกระเพาะปลา อืมมันจะมีความแบบว่าละมุนละมุนหน่อยกลางๆหน่อยคือรสชาติจะไม่ได้โดดไปทางไหนนะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราสั่งเป็นโจ๊กเงี้ยเราเอามากินเงี้ยมันจะมีความแบบคล่องคอคล่องคอซดเหมือนน้ำซุปแต่จะมีความหนืดกว่าน้ำซุปนิดนึงมีความหอมละมุนหอมเครื่องเทศสมุนไพรอย่างชัดเจนในน้ำซุปพระเอกของเรานี่คือตัวกระเพาะปลา ชิ้นแบบเบ้งๆเลยนะ ใหญ่กว่าช้อนคือช้อนก็ใหญ่แล้วนะ <laughs> อืม เนื้อสัมผัสกระเพาะปลาดีมากเลยนุ่มๆแล้วก็จะมีความแบบว่ากัดไม่ได้แบบขาดปุ๊บเลยเรายังได้เคี้ยวนิดนึงคือด้วยความที่เป็นกระเพาะปลาแท้เขาจะมีความแบบสู้ฟันนิดๆอ่ะมันไม่เหมือนแบบกัดแล้วมันขาดไปเลยอ่ะเออวิกระเพาะปลาดี อืมลองชิมดูนี่คือคนที่ชอบกินโจ๊กอันนี้แบบ ดูดิสีเหลืองทอง น่ากินจัด
หมูก้อนใหญ่มากหมูแบบใหญ่มาก
เออหมูก้อนใหญ่
หืม
เป็นไง
feel โจ๊กเหมือนครีมแล้วอะ
<laughs> เออ
ไม่รู้อะว่าเคี่ยวโจ๊กมากี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออใช่ใช้เวลาเคี่ยวนานอยู่
หูคือเหมือนเนื้อครีมเลยอะ
เออ
เฮ้ยละมุนมาก
ให้ลองอันนี้นี่คือเป่าหือเป่าหือมันเป่าหือน้ำแดงนี่
เป่าฮื้อเหรอ คือโจ๊กอะมันเหมือนกัน
อ่า
แต่กลิ่นของโจ๊กแต่ละอย่างคือว่าไม่เหมือน
ใช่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 
อืม
คือตั้งแต่กินมาโจ๊กโจ๊กหมูโจ๊กไก่โจ๊กปลาโจ๊กหอยพวกเนี้ยคือ
อืม
ตัวโจ๊กเหมือนกันแต่กลิ่นความเอกลักษณ์มันจะมีความเอกลักษณ์เข้าไปในเนื้อโจ๊กมันจะมีอีกแบบหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอร่อยมากคืออร่อยมากจริงๆต้องบอกลุงอ้วนแบบอร่อยมากจริงๆ
เออ เออ
รู้สึกว่าชอบมากกว่าแบบร้านดังๆใจกลางกรุงอ่ะจริงๆจากใจอันนี้อันนี้แบบมาตรฐานของเขานะ
เฮ้ย เอ อ คนคนชอบกินโจ๊กอ่ะอ่ะ
เออ
และสำหรับใครที่สนใจครับอยากมาลองกินโจ๊กจักรพรรดิของลุงอ้วนเนี่ยตอนนี้เขามีสองสาขานะครับสาขาแรกจะอยู่ที่เมืองทองธานีสาขาที่สองจะอยู่บางนาตรงข้ามเซ็นทรัลบางนาเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะถ้าใครสนใจโจ๊กเนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรพลาด